กราบถวายความเคารพ พระเถรานุเถระทุกรูป ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน อันบุคคลกตัญญูรู้คุณโลกรู้คุณโลก อุปโภคบริโภคมิให้หลาย ข้าวหรือเกลือ ผักหรือหญ้า ปลาหรือไม้ รู้จักใช้ อย่าทำลาย ให้หายไป ชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดิน ชีวิตที่น้อยนิดและรวดเร็ว เหมือนฟ้าแลบ เหมือนลมพัดผ่าน เหมือนฟองน้ำแตก เราจึงไม่ควรผัดวันประกันพรุ่งในการทำความดี ตอบแทนคุณแห่งแผ่นดิน ทำความดีเพราะรู้และเห็นประโยชน์ ที่จะมีผลต่อประเทศชาติบ้านเมือง เพิ่มพูนความสุขให้กับสังคมมากขึ้น ขยายวงดวงจิตที่บริสุทธิ์ ทางด้านความคิดให้ก้าวไกลและสร้างสรรค์ เพื่อตอบสนองคุณแห่งแผ่นดินเกิด ด้วยการกตัญญูรู้คุณแผ่นดินเกิด ซื่อสัตย์สุจริตและรู้จักพอ เพราะธรรมชาติของมนุษย์นั้นไม่รู้จักพอ มนุษย์ไม่ชอบปรับขนาดของใจให้เข้ากับจำนวนเงิน แต่ชอบปรับจำนวนเงินให้เท่ากับขนาดของใจ ความทุกข์ของมนุษย์จึงไม่ใช่การไม่ได้ ความยากของมนุษย์จึงไม่ใช่การไม่มี แต่ความทุกข์ยากของมนุษย์มันอยู่ที่การไม่พอต่างหาก ประเทศชาติก็เปรียบเสมือนบ้าน ข้าราชการก็เปรียบเสมือนหลังคา ชาวประชาก็เปรียบเสมือนพื้นบ้าน ถ้าหลังคาบ้านรั่ว พื้นบ้านย่อมตากแดดตากฝนจนตัวบ้านผุพังทลาย พื้นแผ่นดินไทยไม่ได้มีไว้เพื่อรองรับพายุฝนแห่งการทุจริตของใครบางคน ไม่ได้มีไว้เพื่อรองรับเปลวแดดแห่งความคดโกงกินของคนบางกลุ่ม ไม่ได้มีไว้เพื่อโต้ลมพายุ แห่งความเห็นแก่ตัวของคนบางพรรค การทุจริตคอร์รัปชันจึงเป็นมารดาแห่งความชั่วทั้งปวง โดยมีความยากแค้นของประชาชน ความยากจนของประเทศชาติเป็นบุตรหลาน หากคนไทยยังไม่รู้คุณแห่งแผ่นดินที่ตนได้เหยียบย่ำ คุณแห่งพระมหากษัตริย์ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อชีวิต รักษาแผ่นดินนี้ไว้ ไม่กตัญญูกตเวทีต่อผืนแผ่นดิน ประเทศชาติคงอยู่ต่อได้อีกไม่นาน อย่าถามว่าผืนแผ่นดินนี้ได้ให้อะไรแก่ตัวเรา แต่จงถามตัวเราว่า เราได้ให้อะไรแก่ผืนแผ่นดินนี้บ้าง เราใช้ชีวิตโดยการเหยียบย่ำผืนแผ่นดินนี้ที่ชื่อว่าประเทศไทยอยู่ทุกวัน ได้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองแล้วหรือยัง ถ้าหากว่ายังจะรอจนถึงเมื่อไหร่ หรือจะรอจนไม่มีประเทศไทยบนแผนที่โลก ร่วมกันกตัญญูรู้คุณแผ่นดินเกิด ด้วยการปฏิบัติตามโอวาทสามประการดังนี้ หนึ่ง มือนี้ปล่อยวางความชั่ว เพราะถ้าทำความชั่วครั้งแรก ย่อมเป็นการเปิดประตูให้ทำความชั่วครั้งที่สอง ครั้งที่สามต่อมา เพียงเพื่อปกปิดความผิดนั้น ต้องทำความชั่วอีกหลายครั้ง การไม่รู้คุณแห่งแผ่นดินตั้งแต่แรก ย่อมจูงมือความเนรคุณมา สอง ธรรมชาติให้สองมือไว้ ไม่ใช่ไว้เพื่อกอบโกยผลประโยชน์ แต่ไว้เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติบ้านเมือง ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตอนหนึ่งว่า คนเราต้องหมั่นทำความดีบ่อยๆ เพื่อให้จิตคุ้นชินกับความดี เพราะถ้าไม่มีความดี ย่อมเปิดประตูให้ความชั่วเข้ามาแทรกแซงได้ง่าย ทำความดีด้วยการกตัญญูรู้คุณแผ่นดิน และทำคุณตอบแทนคุณแผ่นดินเกิด สาม ใจดวงนี้ต้องเป็นแหล่งเพาะชำต้นกล้าแห่งคุณธรรม ไม่ใช่แหล่งเพาะชำต้นกล้าแห่งกิเลสตัณหา สองมือนี้ต้องนำต้นกล้าแห่งคุณธรรม มาเพาะปลูกลงบนผืนแผ่นดินไทย ให้กิ่งก้านใบแห่งต้นกล้าแห่งคุณธรรมแผ่ขยายสาขา ก่อเกิดเป็นร่มเงาแห่งความกตัญญูรู้คุณแผ่นดินเกิด ต่อไป สังคมไทยในปัจจุบันที่กำลังประสบปัญหาเดือดร้อนทางการเมือง ประสบปัญหาไม่สงบ ในสามจังหวัดชายแดนใต้ และอีกหลายปัญหา ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความเห็นแก่ตัว ความไม่รู้จักพอของคนในชาติ จึงจำเป็นที่พวกเราทุกคนจะต้อง ประสานกายประสานใจ และประสานความคิด ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมจริยธรรมความดี ร่วมกตัญญูรู้คุณแผ่นดินเกิด ให้เมืองไทยกลายเป็นเมืองทองครองธรรมได้อย่างยั่งยืน ร่วมปลูกดอกไม้ แห่งความดีความกตัญญูรู้คุณแผ่นดิน ลงในใจคน และให้ดอกไม้แห่งความดีความกตัญญูรู้คุณแผ่นดินเกิด นี้เบ่งบานไปทั่วผืนแผ่นดินไทย ต้นไม้ให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต นกตัวนิดให้เสียงเพลง แก่โลกหล้า ดอกไม้น้อยยังให้ความชื่นบานตา แม้ต้นหญ้าก็ยังให้ ออกซิเจน และตัวเราเกิดมาในโลกนี้ ทำสิ่งดีอะไรให้โลกเห็น กินนอนเล่น เท่านั้นหรือที่ทำเป็น ไม่ดีเด่นกว่าบรรดา ต้นหญ้าเอ่ย ขอบคุณค่ะ